ลูกอยู่นี่มึงวิ่งมาทันเลย แบบนี้ดีแล้ว
เขานั่นดีแล้วแต่โปรฟูนั่นดียัง เอามาชมครับโปรฟูคู่เจ้าแมนบ้านไผ่ครับฝั่งโน้นเป็นบี้ครับดูครับโปรฟูต้องทำแล้วครับลูกนี้ครับ ทำไหมโปรฟูสุดยอดครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับโอ้โห มานะครับ6 เท่ากันครับ FC ครับเรามาชมตะกร้อคู่เดือดอีกคู่หนึ่งครับโปรฟูครับ ลงสนามนี่คำว่าชัยชนะยังไม่มีครับโปรฟูครับ พอป๋าเตี้ยพระราม3นะครับ ไม่เคยชนะใครครับ นี่ครับเป็นเจ้าแมนครับเดินสายมาจากบ้านไผ่ครับนี่ครับ ดูครับชุด นี่ครับ เจ้าอุ้ยครับยืนกำกับครับ สวัสดีจอยวันนี้ไม่เรียนหรอ สวัสดี พักก่อนเนาะ คือนี่เขาบ่ได้จะแก้มตี ธรรมดาละการกีฬาโอ้ยลูกนี้ครับ ฝั่งโน้นชื่อบี้ครับ แต่มีอายุแล้วครับดูท่าทางครับแต่ทำไมหม่งดียังครับ
มงดีเนาะ
ปลาบักตีมันเหนียว เหนียวยกดี
ทางดินบ่ได้เลย
แน่น ติดเบิด กลับมาซ่อมเนี่ยตี ตะกี้เห็นซ่อมพอดีแล้ว เรามาชมกันครับแต้มตอนนี้ครับ6 เท่ากันนะ FC ครับ ข้ามทั้ง4 คนนะครับ ข้าม หัว กับแต่นะครับ FC ครับ6 เท่ากันครับ ดูครับดูครับเปิดแล้วครับฟูยกอุ้ยพอดีด้วยครับโปฟูครับ โปฟูยกพอดีครับโอ้โห พอยกได้นะครับโปฟูครับ
ไปเลย เปิดปิดแล้วเลย เปิดรังเปิดรัง
6 เท่ากันครับ อยู่ครับโอ้โหลูกนี้ยกดีครับ จะจ่อหน้านิดนะครับลูกยกของเสี่ยตี๋ เตาปูนครับหรือเสี่ยตี๋เมืองนนท์นะครับ โอ้โห ยกดีครับ โอ้สรุปว่าโปฟูนี่ไปซุ่มซ้อมมา ยกก็ดีมากเลยครับ6 เท่ากันครับ เสิร์ฟไปครับ ตีแน่นมากนะครับ โอ้ยหลังเท้าครับยกชูโปฟูต้องสู้หน่อย โอ้ยไม่ได้ครับลูกนี้ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำครับ โอ้ยเอาเองไหม โอ้ยโปฟูโปฟูโอ้ย นี่ครับ เจ้าแมนครับน่าจะได้แต้มครับลูกนี้ครับ เสียดายครับ เสียดายแต้มครับ <laughs> โอ้เมื่อกี้ครับโปฟูมันยังไงครับมันน่าจะล้นนิดหนึ่งครับ6 เท่ากันครับโอ้ มาหยอดหยอดหยอดโปฟูยกหน่อย พอดีครับ โอ้ย ยกดีครับ <laughs> เอาครับหมีบอกว่าเสิร์ฟให้ก็เปิดก่อนเสิร์ฟดีครับ ไปไหนครับตีโมงหน่อยตีโมงหน่อยล้นไหมเอาครับเสิร์ฟดีด้วยนะเจ้าแมนนะเมื่อกี้ครับ โอ้โหอย่าเปลี่ยนครับนี่ครับโค้ชหมีบอกครับนี่ครับ ดูครับหมีครับหมี อ้วนครับหมีอ้วนบอกว่าอย่าหนีครับ เอาครับ7นะครับ นิดเดียวครับมันเบียดเส้นเกินไปครับลูกแรกเมื่อกี้นี่ก็เสิร์ฟไปก็แทบว่าจะออกแล้วครับ6-7ครับ ต้องเอาใหม่นะแมนต้องทำครับ โปฟูต้องยก โอ้ยลอยใส่ทันไหมทันไหมทันไหมเอาใหม่ครับ โอ้โห โดดดีมากครับเจ้าแมนครับโดดลอยหัว ทิ่มลงไปเลยครับ โฉบดีมากครับ เดี๋ยวผมเช็ดหน้ากล้องก่อนนะครับ FC ครับ เอาครับ FC ครับเช็ดหน้ากล้องใหม่เปิดแล้วครับ ตีหันหลังยกหันหลังยก อยู่ไหมเอาใหม่ครับโปฟูทันไหม ทันไหมทันครับคราวนี้นะครับได้แต้มครับโปฟูครับ เอาครับใคร FC โปฟูครับ
อยากจะแบบว่าเมื่อกี้ลองแบบว่ามันใจขาดนะ2-1กัดฟันต่อ ลองย้ำอ่ะไม่ได้จะลอง500ยังลองย้ำ
เอาได้แต้มนะครับได้แต้มครับ 8-6 ครับ FC ครับ เสิร์ฟไปที่ บี้คนเดียวนะครับมาไหนครับโดนแล้วครับโปฟูโปฟู โปฟูออกไหมไม่ออกครับโปฟูครับ อยู่ครับยกไม้โปฟูโอ้ยน่าจะได้ครับแต้มลูกนี้แต้มอุ้ยยัง โอ้ยลูกนี้ครับโอ้โหสุดยอดมากครับ เคยเตะด้วยกันไหมครับสองคนนี้ครับ สรุปนี่เคยเตะด้วยกันไหมครับนี่ครับ
บ่เคยเตะคู่กันจักเที่ย
อ๋อบ่เคยเตะคู่กันจักเทียนะครับครั้งแรกนะครับเนี่ยครับจับจูด
อันของพี่แมนนะ
นะ เจ้าแมนบอกว่าจับจูดครับ
คู่แรกพี่แมนเป็นอย่างคือมันตีนิสัยตัวยกบอกคือหนึ่งอ๋อคือเปิดติ่มว่าอันว่า
ถือว่าเหนียวนะครับถือว่าเหนียวดีมากครับไม่ไปลองเจ้าตีเลยนะครับ สำหรับเจ้าแมนครับ
เปิดทีมใหม่ผม
เกมเกี่ยวเกมอะไรแต่ว่าลูกโมงนะครับดูแล้วฝั่งนู้นเป็นรองฝั่งนี้นะครับในการโมงครับ ว่าฝั่งนู้นโมงนี่ น่าเกี่ยวมากครับ ว่าฝั่งนี้จังหวะโดดนี่สูงกว่าครับ FC ครับ9แล้วครับ9-6ครับแมนบ้านไผ่เสิร์ฟไปครับบี้ครับเมืองนนท์เสิร์ฟมาครับยกเปิดได้ไหมนี่ครับโอ้โห ดูครับ บี้ฝั่งโน้นนี่พี่บี้ฝั่งโน้นนี่ไม่ค่อยโดดนะครับ แบบว่าไม่เทคตัวโมงครับดูท่าทางแล้วครับ ชื่อบี้นะครับฝั่งโน้นนะ ฮะตัวเสิร์ฟชื่อตีครับ6-9ครับโยงครับ โอ้ฟูยกได้ไม่ได้นี่ครับมันปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับ เอาละแต้มไหมครับนี่ครับเขายกดีกว่าเขายกดีกว่าครับนี่ครับ7-9ครับ ดูครับเสิร์ฟมาให้โปรฟูเลยครับ เสิร์ฟมาแล้วครับนี่ครับโปรฟูครับโอ้ยังไม่ทันครับ โอ้ยไม่ได้นะครับมง อุ้ยยังไงครับ ได้ครับ ได้ครับโอ้ลูกนี้ล้นครับ ไปไหนโปรฟูเอาเข้าสนามได้อยู่ครับโปรฟูครับ เอาไหมครับหยอดไหม โปรฟูได้ครับเร็วๆ โอ้ยโปรฟูเปิดแล้วไม่ตามตะก้อครับ คนนั้นก็เข้าคนนี้ก็เข้าครับ8-9ครับมันยังไงครับ ฝั่งนี้ครับจูนกันยังไม่เข้าจุดเลยครับโอ้โหครับ ลูกนี้นึกว่าโปรฟูจะตามตะก้อครับ โปรฟูไม่ตามเองนะครับ สูสีแล้ว8-9ครับ 8-9ครับ มาให้โปรฟูยกเลยครับซ้อมยกแล้วครับโปรฟูวันนี้ครับได้ไหมครับพอทนครับพอทนครับ เอาครับแต้มไม่แต้มครับ โอ้ยสุดยอดมากครับ ถือว่าแก้ไขดีครับฝั่งนี้ครับ ทุลักทุเลจริงครับมาโปรฟูเสิร์ฟมั่งครับ9-8ครับโปรฟูเสิร์ฟแล้วครับเสิร์ฟไปหาตีเลยครับ เอาครับมงไม่ข้ามครับ โอ้ฝั่งโน้นฆ่าตัวตายเองครับฝั่งโน้นครับ โอ้ถ้ามงข้ามมาฝั่งนี้ไม่รู้จะยกให้กันได้หรือเปล่าครับ ตัวยกนะครับฝั่งโน้นดีกว่า10แล้วครับ10แล้วครับ โปรฟูเสิร์ฟดีครับ เอาใหม่ครับตีครับ ดูครับโปรฟูตามแล้วครับโอ้ได้พอทน ตีลงไปครับซ้ายตีครับ ห่างครับยังไงข้ามหัวไหม ยังไงครับ โอ้ยพอดีครับแต้มครับแต้มครับยังเอายังอยู่ครับเจ้าบี้ครับเจ้าตีครับหยอดโปรฟูยกยังไงล้นหรือไม่ล้น ไม่ล้นไม่ล้นได้ครับเจ้าตีโอ้ไม่ทันครับเจ้าตีครับโอ้โปรฟูทำดีครับวันนี้ครับโอ้ช็อตนี้โปรฟูทำดีมากครับ ทำดีมากครับโปรฟูครับ เอาละครับแต้มแล้วครับแต้มไปเท่าไหร่แล้วครับมาดูกันครับ11แล้วครับ
แต้มเท่าไหร่วะ
11 11-8เนาะ โอ้นำ3แต้มเลยเหรอ โอ้ครับมาดูครับเกม13ครับมันมากครับโปรฟูเสิร์ฟ2แต้มได้2แต้มนะครับ เอาครับ อุ้ยไปอีกแล้วครับ ดูครับเอาไงยังไง ตีครับข้ามหัวโปรฟูครับ นี่แกโมงแกโดดนิดเดียวแกโมงโดดนิดเดียวเองนะไม่ได้โดดสูงนะฝั่งพี่บี้ฝั่งโน้นนะ อายุน่าจะสูสีกับเจ้าแมนนะน่าจะอายุมากกว่าเจ้าแมนหน่อยหนึ่งนะ8-11ครับ3แต้มครับเมืองนนท์เป็นรองครับ โปรฟูชูยังไงชูยังไง ชู ตัวตีดีนะครับนี่ครับแต่ตัวยกนี่ไม่ดีเท่าไหร่ครับ FC ครับ โอ้ยแต่โปรฟูเสิร์ฟดีนะ เสิร์ฟ3แต้มนะเสิร์ฟไป3คะแนนนะเสิร์ฟ3ครั้งครับได้2คะแนนนะ เอา11-8นะ FC ครับ อุ้ยเสิร์ฟดีครับดูดิครับเสิร์ฟดีมากเลยครับ ลูกนี้ต้องยอมครับ หยอดลูกนี้ต้องยอมแล้ว ถ้าคนอื่นเขาก็พอจะได้ครับแต่โปรฟูไม่ได้แน่นอนครับลูกนี้ครับ เพราะว่า ไม่ใช่ตัวคุมอาชีพครับ 8-11ครับดูครับเสิร์ฟหยอดหรือเสิร์ฟโยงหลัง โยง พอดี ก็ดีนะครับลูกนี้ครับดีครับ ดีดีดีครับลูกนี้ครับดีครับ <laughs> ดีครับลูกนี้ครับมันโยงลงย้อยหลังครับ <laughs> 11แล้วครับ11-8ครับเปิดไว้ครับเจ้าบี้ครับ อุ้ยอยู่นะครับเอาโปฟูแต้มไหมโปฟู โอ้โอ้โอ้ โอ้ยพอดีไหมพอดีไหมโอ้โอ้ยพอดีครับลูกยกครับ โอ้ แก้ไขดีครับคือโปฟูไม่วิ่งไปติดด่างเมื่อกี้ก็สุดยอดแล้วอ๋อดึงอ๋อดึงครับดูครับดูครับดึงอยู่ครับโอ้ยสุดยอดเลยเสิร์ฟ4 ครั้งได้3 แต้มนี้ถือสุดยอดมากครับโปฟู โอ้ตอนนี้เอาโปฟูครับเสิร์ฟ5 ครั้งได้3 แต้มนี่ถือสุดยอดครับลูกเดียวเกมครับ FC ครับ ไปอีกแล้วครับดูครับ ดูครับลูกนี้ครับ อยู่ไหมโอ้ยนิดเดียวครับนิดเดียวครับเสิร์ฟดีมากครับโปฟูครับ โอ้เสิร์ฟไปได้3 แต้มนี่สุดยอดมากครับ8-12ครับ หยอด เปิดออกมา โอ้ยพอดี ลูกนี้น่าจะออกครับลูกนี้ครับออกแน่นอนครับ กล่าวว่าหม่งลงหลังนะครับโอ้ลูกนี้ก็งามแล้วทำไมสับลงข้างหน้าครับ แต่มงหลังก็ดีครับแต่ถ้าไม่ออกครับ9-12ครับ เปิดมาหาโปฟูเหมือนเดิมครับโปฟูครับ พอดีครับ นี่ครับเอา โปฟูทันครับเอาใหม่ครับจำลิฟนี่ครับโอ้หลังเท้า โอ้ยโปฟูทุ่มเทให้แล้วครับโอ้โหเสียดายครับ โอ้โมงตีเน็ตครับ เป็น10แล้วนะครับ
เจ็บยกเลิกเลยยกเลิกเลยเจ็บแล้ว
เรือโปฟูครับ
ไปแล้ว
ขึ้นร่องร้อยหนึ่ง300หนึ่ง300 100ผมลองร้อยหนึ่ง
ให้ยังพี่ สี่สี่
10-12ครับ FC ครับ เอาครับดูครับ โอ้ย เรียบร้อยไหมยัง เอามาให้โปฟูชัดๆนี่โปฟู โอ้ย โอ้ย11-12ครับ โอ้เอายังไงครับตอนนี้ครับฝั่งโน้นเขามงไม่มีอะไรนะครับ แต่ฝั่งนี้เขามงไม่ลงฝั่งเจ้าตีครับ
แมน
11-12ครับ มานี่แหละครับเอา ได้ครับจะ โปฟู โอ้ยทุลักทุเลมาก12 เท่าครับ
สองลง
200 200 300ไปเลยมา
สองร้อยเงี้ย
มาดูครับเดือดแล้วครับ12 เท่าครับ FC ครับ เรามาชมเกมเดือดอีกคู่หนึ่งนะครับ โอ้นี่ครับเห็นโปฟูครับคู่กับเจ้าแมนบ้านไผ่ครับฝั่งโน้นเป็นเจ้าตีครับคู่กับเจ้าบี้ครับ พี่บี้ครับ นนทบุรีครับ แต้มเดียวเกมเหมือนกันครับ เสิร์ฟมาปังกลางยังไงครับโปฟูยกเข้าไม่เข้า ยกเข้าไม่เข้า โอ้ยเอาละครับได้เสิร์ฟครั้งนี้ครับเกมหรือไม่เกมครับ มาดูครับฝั่งนี้ครับ เอาเจ้าแมนเสิร์ฟขอปิดเกมครับ ดูครับเจ้าหมีสั่งไปทางไหนครับเรือครับ
ใจเย็นก่อนใจเย็นไม่ต้องไปฟังกันหรอกแต่เสิร์ฟหายคนเนี้ยใจเย็นๆก่อนใจเย็นใจเย็น
นี่ครับ
ใจเย็นไม่ต้องไปรีบเสิร์ฟหรอกมันเหนื่อยอยู่มันไม่มีพลังในการเสิร์ฟเราใจเย็นก่อนใจเย็นเนี่ยใจเย็นเดินหน้าเดินหลังให้ดีๆเนี่ยให้เขาใจเย็น ไม่ใช่จับมาได้เสิร์ฟปุ๊บเสิร์ฟมาได้เสิร์ฟปุ๊บใจเย็นเนี่ยเนี่ยเสิร์ฟหายคิดอะไรก็เสิร์ฟนี่แมน มงอะไรไม่ได้ก็มงแม่ตัวนี้ตัวเดียว มงให้ตะบี้เนี่ย
เอาครับมงไม่ได้ก็มงไปตัวเดียวครับมาดูครับ เกมไม่เกมเสิร์ฟไป ยังไงครับมงอย่าติดด่างนะฝั่งโน้นครับ โอ้โปฟูครับคนชนะคือโปฟูทำได้ครับนี่ครับโอ้สุดยอดครับ นี่ครับโอเคครับ FC ครับ สุดยอดมากครับนี่ครับเป็นผู้ชนะนะครับแต้มเดียวครับโอ้ยนำเขาตั้ง4แต้มนะครับ ให้เขาตีเสมอมา12เท่าแล้วก็ โอ้โหมาพลิกชนะ ลูกเดียวครับ ขอบคุณครับ FC ครับโปรฟูเราชนะแล้วนะครับ FC ครับสวัสดีครับ